สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับนายช่างกับวันนี้อยู่ในรายการก่อคนตัดหนัง ซึ่งก่อคนตัดหนังเป็น EP ที่2วันนี้เราตามมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอชะอวดนะครับน่าจะชะอวดนะครับ มาอยู่กับช่างนำกวนกับช่างนำนะครับ ซึ่งเป็นนาของผมที่ผมเคยลาวเคยแล่งไง เมื่อรายการแตกเพลงอยากจะเห็นหลายคนว่าอยากจะเห็นว่าชื่อเสียงเรียงนามอยู่บนพื้นหน้าตาจะอยู่รูปโลกขนาดไหนเราไปชมได้ใน EP นี้ครับก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับไปเชิญชมกันเลยครับ ครับเรามาอยู่ตึงเรามาตึงเลยครับตึงจะอวดกับวันนี้สวัสดีครับนายเยอะนะน้ำ นี่แหละครับนาผู้ที่ว่าตัดได้หลุมนะตัดหลุมนั่งให้ผมสมัยแต่ก่อน ก็ทำ ภาพรวมกับว่า ความเป็นไปเป็นมาของที่น้านำได้มาตัดนั่งนี่ เป็นมาอย่างไรครับ
อ๋อ <coughs> ก็ทำมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่เด็กๆต้นมากนะเราก็ทำมาตั้งแต่ บรรพบุรุษกันแล้วคือว่า ทำมานานกันแล้วนะ
ครับ
นานกันแล้วทำ
ประมาณกี่ปีได้ตอนนั้น
โอ้ ตอนนี้นะนำก็54 55แล้ว
เดี๋ยวจำตั้งแต่อายุ
16 17ตรงนู้นตอนนั้น้
โอ ก็นานแล้วนะ
นานกัน
นะครับ เร็วเวลาสมมุติมีคนมาตั้งหลุมนั่งนี่นะนำค่ายในราคา ที่นำตั้งเองหรือว่าราคาตามพื้นฐานที่เขาตั้งไว้แล้ว
ส่วนมากจะ <coughs> ตั้งเองส่วนมากตั้งเองกันมากกว่า
แล้วรูปแบบที่ว่าตัดนั่งตัด รูปนั่งนี่จะเป็น เพื่อกับที่รู้ว่าเป็นจังน้ำเป็นจังนี่ ว่าเป็นที่ว่าเป็นลักษณะของหน้าน้ำเลย
<coughs> ก็ส่วนมากก็คนนอกเขาเลยไม่รู้แต่ถ้าว่าจังกันเองเขาเลยรู้เลยว่าอันนี้ก้องจังนำนะเอออันนี้ก้องจังนั้นก้องจังนี่เขาจะรู้ทันทีนะถ้าว่าจังรุนนะนำมานะ
ครับ
เขาจะเลยรู้ทันทีว่าเออนี่ก้องจังนำอันนี้ก้องจังนั้นจังนั้น
แล้วจังผู้นี้กับผมบอกไว้เลยครับสมัยเด็กก็ผมสร้างตัดรูปนั่งที่เป็นวาเล่นครับ แต่ตอนนี้ก็แกไม่ได้ตัดแบบว่ารูปได้ ไว้แค่ไว้เล่นเลยนะ ส่วนมากจะตัดรูปได้กรอบนี่ก็รูปที่แก วาย บารมีกับนี่พ้นจานจังนำครับ นี่กับเก็บไว้เพื่อได้เป็นต้นแบบกับรูปนี้นะครับช่วยด้วยไปเลยตอนนี้กับรอยไปดีเป้งอาจารย์มาแล้ว นี่ครับนี่ รูปนี้มันเป็นนั่งเลยครับนี่
หนังวัวตุกขนาดต้นมาต่ำ ได้
นี่กับน้าน้ำนี่คือวัดช้างมาครับนี่บางโม คุณนานจังนำเหมือนกันแต่ไม่ได้ตอกอะไรกางเกงดี <laughs> แต่ดีผมอยากจะแนะนำรูปนี้ครับ ดีซื้อ สวยงามมาครับนี่นะนำตัดกี่วันได้ครับรูปนี้
ประมาณช่วงวันนะ
2 วันได้ โอ้ ถือว่าเป็นตัด เร็วมากครับรูปนี้ ป้านมาครับรูป คือตัดได้ทุกขนาดกับราคา
มัน ได้ทุกรูปแบบใช่ไหม
ใช่ เกตี้เกต้าส่วนมากจะเป็นแบบตัวเองนะ
มัน
ไม่ก่อยแบบว่าเอาแบบเพื่อนมาขัดโลก การตัด
แต่ถ้าว่าก็เอาแบบได้ไหมก็จะทำให้ก็ได้แบบนั้น
แต่ตอนนี้รูปนี้ก็ไม่หลับทำเลย
ไม่ค่อยรับทำ จนมาทำแต่กล้องแบบนี้แหละทุกคน
ก็ ทำแต่กล้องไปใส่กรอบนะครับ
อ่า
นี่ คือรูปงามๆดังนั้นกับผมเห็นมาอยากได้แต่ว่าแกไม่ให้ <laughs> นะครับ นี่กับรูปที่ว่า ใต้ตับ แล้วตอนนี้ แนะนำได้ตัดรูปแบบว่าใส่กรอบตอนนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นรูปช้างสองตัวอาจารย์ครอบครัว ซึ่งการเนี่ยแกตัดรูปนี้มา รูปนี้ได้ถ้าแนะนำก็กี่บาทได้ รูปประมาณนี้
ประมาณนี้ปั่นว่าได้
โอ้ใช้เวลากี่วันอันนี้รูปนี้
โอ้อันนี้เป็นเอาวัน
นะครับ ถือว่าสวยงามมากเลยนี่แนะนำก็เป็น ถือว่าเป็นจังที่ว่าใกล้ทุกนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่แนะนำมาหลายปีนะแนะนำนะ
มัน
นี่จำหลายวันกันนี่รู้ไหม
เสียวันแล้วครับเนี่ยแบบนี้ที่มือ ใช้เวลา
ปีมือนี่ถ้าแนะนำถ้าสมมติมีคนใน จองผมต้องการจะซื้อรูปนี้แนะนำก็เท่าไหร่
ก็มาเจอนะ
กับไม่ว่าซื้อออนไลน์นี่เวลาอันเดียวต้อง
อ๋อ ตะกาวโรยพวกแบบนั้นถ้าก็เจอ
ถือว่าถูกกับนี้900ครับนี่กับรายการกับนั่งบ้านเมืองสตูลนี่900นี่ถือว่าถูกกับถ้าไปเจอที่ย่านตรงตลาดตัวละเสียบ้านไหนนะ อันนี้900กับกินเลยใครอยากต้องการจะซื้อตักมาผมนะครับเฟซนั่งบ้านเมืองสตูลเฟซนั่งวอลวิทหน่อยวิเจนติ้นสามารถตักมาได้เลยครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมก่อนก้าวมาเอาไว้นะครับโอเค ซึ่ง รูปนี้ ก็ ผมเคยก็แกไปแล้วแกก็ให้ผมเรากับกันกาก็ผมก็ให้ผมเป็นของขวัญวันปีใหม่กันปีที่แล้ว <laughs> นะครับ ถือว่าสวยงามกับการลายพุทธลายเลยนี่ ละเอียดมากครับ นี่ นี่กินเองไหมล่ะนี่ คือว่ามันมีอยู่แล้วเรื่องเรา
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วที่ก็ลบแบบเปื้อนมันมั่งเล็บมันมั่ง ก็ตัวไปเห็นตรงนั้น
เสร็จจากรูปนั้นกับเรามาแล่รูปนี้กับรูปไปได้กับ เดี๋ยวไอเล่รูปปันนี้เลยว่า อาจจะไม่เห็นภาพนี่ <laughs> เป็นรูปปลารูป
พระราม
ปลารามกับ ถือว่า สวยงามมากครับนี่รา เอาไว้ใจเล่นกัน <laughs> ร้อย แต่ว่าถือว่าฝีมือกับ จังน้ำนี่ปลารามนี่
ที่ใด
สีดา กูกับ กูนี่ตั้งแต่น้ำใกล้ใกล้เดี๋ยวเลยอ่ะกูนี่ ใกล้เป็นกูนะ
นะครับ ถ้าปกติอย่างที่มันกูต้องปั้นแต่ว่าก็โตก็ได้กันนั่นอย่างที่ก็ลดกันได้มั้งแบบนั้นนะ
นี่แนะนำใกล้กู2,000เนี่ย
มัน
โอเคใครต้องการสามารถตักมาหาผมได้นะครับกูนี่
ลดกันได้มั้ง
นะครับหล่อนแรกแจกเข้มได้หมดเลยนะจากแนะนำนี้
อืม
นะครับเพราะว่าแนะนำก็ ไม่ต้องการที่ว่าจะเอากำไรมากันนะเอาไปว่าพออยู่ได้
มัน
นะครับ
เลี้ยงได้เองใช่ไหม
แต่เพียงแค่เอง คิดราคาเองครับ
อืม
นะครับต่อไป รูป อะไรก็เรียกอะไรกันนี่นั่นต้นละไอ
ทศกัณฐ์อยากหนังที่ได้เลย
อ๋อ
มันอยู่ในรามเกียรติ์นะ
โอ้ลอยกับรูปนี้ นี่ <laughs> ช่วยมากับรูปนี้ถ้าได้กรอบขึ้นกับรูปนี้ เอาใกล้แล้ว <laughs> ใครต้องการนะครับรูปนี้กี่บาทกับแนะนำใกล้รูปนี้
ใกล้กันร่อง
โอ้กูนี่ไอ้ตัวนี้ใครเปิดช่องนะครับ ถ้ามาไปได้กรอบปุ้มการันตีได้เลยกับว่าถ้าได้ไปแล้ว รูปนั่งไม่ด้วยสามารถ นั่นได้เลยครับเพราะว่าปุ้มการันตีกับปัวหนาปุ้มนี่ <laughs> คือว่าผู้นั้นช่วยกับ รูปอนุมานแต่ว่าแว่นรูปนี้ก็ ถือว่าเป็นผู้นั้นที่ว่า สวยงามมาครับนี่กี่วันตัดแล้วนี่นะนะ
ขึ้นมาบนตั้นที่วันเป็นนี่ก็นำขึ้นมาก็นำ
คือตัดไอ้นั่นได้เลย
เรื่อยๆนั่นคือว่าจะว่า ตัด
ถ้ามีเวลาว่างก็ตัด
แต่ว่าปักนี้มันก็ได้ตั้งมันก็ได้ตั้ง
น้ำตัดถ้าน้ำตัดใกล้กี่บาทกับรูปนี้
แต่ส่วนมาก800-900มั่งพันมั่ง900มั่งมันไม่แน่นอนเลยแต่ก็เจอนั้นถ้าก็เจอไปรอยก็ใกล้ก็เจอพันก็ใกล้
คือใกล้พี่นี่กับราคาไหน <laughs> ถ้าเรียกว่ารูปนี้ใกล้เอาเลยอ่ะบอกมาเลย
อ่า รูปนี้เอาแต่สักพันนะ
รูปนี้1,000กับใครต้องการสามารถตัดเก็บได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมลงมาจะอ้วนเดี๋ยวผมคอย เก็บไปลงมาให้นะครับ
เออ
ต่อไปรูปหนังฟอยรูปนี้ก็ด้วยกับ นี่เอาไปประกอบร้านนะเอาไปตั้งติดที่ร้านอาหารได้เลยครับ รูปนี้
กับปันร่อง
บันจ้องรูปนี้
อยากไป
บอกว่าช่วยนะครับบอกว่าพุ่งการันตีกับว่า ลายทุกชนิดนะครับ ทำด้วยความรักนะครับความรัก แล้วก็นี่ครับรูปสุดท้ายนะครับตามจริงมีมากกว่านี้เลยครับแต่ว่ามันนาน <laughs> ต่างวันกับนี่รูป จาง
จากครอบครัวนะ
ขอบกวดยางนะครับ รูปนี้ใกล้กี่บาทกับใกล้
900ตัวนี้
900นะครับ ถือว่าด้วยมาครับ สุดท้ายนี้ ให้แนะนำว่าก็ได้กับ คนที่ว่าแกนั่งอยู่ตอนนี้แล้วก็ กำลังฝึกฝนในการ ตัดหนังอยู่ตอนนี้ครับฝากให้
ก็ ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนั่งนี่มันนานมันละเอียดมันเก็บไม่ได้นะคือก็ทำไปเรื่อยๆทำมัดเขียนไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวกับมันก็ วิชาไม่ไปไหนใช่ไหม ยิงทำยิงถ้วยนั่งเนียนยิงอยากขี้กลางกันนะ แต่ว่าแหละ
เพราะงานคือเงินเงินคืองาน <laughs> นะครับตามที่อย่างที่ได้รู้ครับแต่ว่าเรา
ว่า
รวบรัดตัดความครับเพราะว่า มันจะยาวแต่เดี๋ยวนะครับเพราะว่ามันตีไปชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ สำหรับรายการขอบคุณตัดหนัง EP นี้สนุกดูเด็ดเป็ดมันกันนะคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะนำมาครับที่เราเผื่อได้ดี วันนี้ ผมนั่งบ้านหมูสตูลกับนานำก็ลาไปก่อนกับเจอกันนะครับว่า EP ดี ซ้อมจะเป็นเกย วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม